สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานร่วมมือกับสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท ดำเนินโครงการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้สเต็มศึกษาโดยจัดให้มีการอบรมครูตามแนวทางสเต็มศึกษามีการถ่ายทอดสัญญาณไปยังโรงเรียนศูนย์ฝึกอบรมทั่วประเทศซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขตได้คัดเลือกโรงเรียนศูนย์ฝึกอบรมและอีกทั้งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตหนึ่งยังทำหน้าที่เป็นโรงเรียนศูนย์ฝึกอบรมให้กับครูพี่เลี้ยงด้วยครับ โดยศูนย์ฝึกอบรมมีอยู่ด้วยกันสองประเภทประกอบด้วยศูนย์ฝึกอบรมครูพี่เลี้ยงจำนวนเจ็ดสิบเจ็ดศูนย์และศูนย์ฝึกอบรมครูจำนวนสองร้อยหกสิบเอ็ดศูนย์แบ่งเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสามศูนย์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเปิดอบรมสามระดับได้แก่ระดับประถมศึกษาตอนต้นประถมศึกษาตอนปลายมัธยมศึกษาตอนต้น และอีกเจ็ดสิบแปดศูนย์เป็นของสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเปิดการอบรมสองระดับได้แก่ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับมัธยมศึกษาตอนปลายการอบรมสเต็มศึกษาได้ดำเนินการอบรมมาแล้วเป็นระยะเวลาสองปีและจากการติดตามลงพื้นที่ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พบว่า มีครูที่เข้าร่วมการอบรมนั้นจำนวน สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบเอ็ด คนและผ่านการอบรมได้วุฒิบัตร สามหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบห้า คนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปด ที่ผ่านการอบรม ซึ่งคุณครูที่เข้าร่วมอบรมนั้นมีความสนใจในกิจกรรมอบรมสเต็มศึกษาเป็นอย่างมาก และเป็นที่น่ายินดีครับ ที่สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษากคศ ให้การรับรองหลักสูตรการฝึกอบรมสเต็มศึกษาครูพี่เลี้ยง ครูผู้สอนสเต็มศึกษาในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ให้ครูผู้สอนสามารถนำวุฒิบัตรและนำผลการอบรม ไปใช้ในการขอมีและขอเลื่อนวิทยาฐานะได้ครับสำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้ดำเนินการอบรมในรูปแบบเดิม แต่จะมีการปรับเปลี่ยนชุดกิจกรรมโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นผู้ที่ออกแบบกิจกรรม ในการอบรมทั้งสี่กิจกรรมซึ่งประกอบไปด้วย ระดับประถมศึกษาตอนต้นมีชื่อกิจกรรมว่าหนูหนูกับซูใหม่ระดับประถมศึกษาตอนปลาย มีชื่อกิจกรรมว่า เก็บดาวมาฝากเธอระดับมัธยมศึกษาตอนต้นมีชื่อกิจกรรมว่าขนส่งทันใจลื่นไถลก็ไม่กลัวและระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีชื่อกิจกรรมว่าตรวจพันทันด่วน ผลที่คาดว่า จะเกิดขึ้นกับคุณครูนั่นก็คือมีครูพี่เลี้ยงที่ผ่านการอบรมไม่น้อยกว่า สองพัน กว่าคนและมีครูผู้สอนที่เป็นวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีที่เข้าร่วมการอบรมไม่น้อยกว่า สี่หมื่นสองพัน คนครับ การดำเนินการจัดอบรมแบ่งเป็น สี่ ระยะประกอบด้วย ระยะที่ หนึ่ง ประชุมชี้แจงศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเขตหนึ่งทุกจังหวัด ซึ่งได้มีการจัดประชุมไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งได้รับความร่วมมือจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตหนึ่งทุกเขตเป็นอย่างดี ที่ทำหน้าที่เป็นศูนย์ฝึกอบรมในในการอบรมที่เกิดขึ้น ระยะที่สอง ประชุมเชิงปฏิบัติการชี้แจงผู้บริหารและหัวหน้าครูพี่เลี้ยง ของโรงเรียนศูนย์ฝึกอบรม สอง รุ่น รุ่นที่หนึ่ง จะจัดในวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคม และรุ่นที่สอง วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม เพื่อให้โรงเรียนศูนย์ฝึกอบรม ได้ทราบบทบาทหน้าที่ของตนเอง เนื่องจากว่าจะต้องเป็นศูนย์ในการอบรมครูผู้สอนที่จะเกิดขึ้นในช่วงปิดภาคเรียนที่สอง ระยะที่สาม การอบรมครูพี่เลี้ยงประจำโรงเรียนศูนย์ฝึกอบรม ซึ่งจะถ่ายทอดจาก สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มายังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขตหนึ่งของทุกจังหวัด ในการจัดอบรมครูพี่เลี้ยงจะจัดอบรมครูพี่เลี้ยงให้กับทุกระดับ โดยโรงเรียนศูนย์ฝึกอบรมจะต้องส่งครูพี่เลี้ยงเข้าร่วมอบรมระดับละสามคน ซึ่งมีระยะเวลาในการอบรมจำนวน สาม วัน ยกเว้นระดับมัธยมศึกษาตอนปลายที่มีการอบรม สี่ วัน ซึ่งมีกำหนดการในการอบรมดังนี้ ในช่วงวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบ มีนาคม เป็นของระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สิบสี่ ถึง สิบหก มีนาคม เป็นของระดับมัธยมศึกษาตอนต้น วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม เป็นของระดับประถมศึกษาตอนปลาย และวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม เป็นของระดับประถมศึกษาตอนต้น ระยะที่สี่ อบรมครูผู้สอนทั่วประเทศ โดยส่งสัญญาณไปยังโรงเรียนศูนย์ฝึกอบรมทั้ง สองร้อยหกสิบเอ็ด ศูนย์ ครูพี่เลี้ยงที่ผ่านการอบรมจะทำหน้าที่อำนวยการในการอบรม มีกำหนดการอบรมในช่วงปิดภาคเรียนที่สอง ในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม โดยมีกำหนดการอบรมดังนี้ วันที่ สี่ถึงหก เมษายน เป็นของระดับประถมศึกษาตอนต้น ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน ประถมศึกษาตอนปลาย เก้าถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย การสมัครเข้ารับการอบรม ครูพี่เลี้ยงโรงเรียนศูนย์ฝึกอบรมทั้ง สองร้อยหกสิบเอ็ด ศูนย์ และครูผู้สอน วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี หรือครูที่สนใจ สามารถเข้ารับสมัครลงทะเบียน เข้าร่วมอบรมได้ตามเว็บไซต์ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ครับ หรือท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ในขณะนี้ ช่วงระยะเวลาในการลงทะเบียน ครูพี่เลี้ยงสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และครูผู้สอนสามารถลงทะเบียนได้ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อคุณครูลงทะเบียนแล้ว ขอความกรุณาปริ้นใบลงทะเบียน ไปแสดงยังศูนย์ฝึกอบรม ที่อยู่ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ของท่านด้วยนะครับ หากมีข้อสอบถามเกี่ยวกับโครงการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้สเต็มศึกษา สามารถสอบถามได้ที่ กลุ่มพัฒนาการศึกษาสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษ สำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด แปด ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ครับ